คลิปนี้จะเป็นวิธีการเปิดเครื่อง CNC นะครับ สิ่งที่จะต้องเช็คก่อนเปิดก็จะมี ว่ามีไฟเข้าหรือยังนะ แล้วก็มาเช็คถ้าเกิดว่าไม่มีแสดงว่าไฟยังไม่เข้ามาเช็ค2ที่ ก็คือเช็คตรงนี้ ด้านหลังเครื่อง ด้านหลังเครื่องนะครับ หมุนเปิดปิดนะเดี๋ยวผมจะลองปิดให้ดู ปึ๊บนี่คือปิดแล้วดูว่าไฟมันจะดับไหม พอปิดไฟก็จะดับด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิด โอเค เรามาดูที่หน้าเครื่อง ตอนนี้ติดแล้วแต่ว่าที่ต้องเช็คอีกก็คือเช็คตัวลมเราไปเช็คลมก่อน ลมตืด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  จะอยู่หลังเครื่อง ลมจริงๆมันจะอยู่ในนี้ แต่ว่าจริงๆเราเช็คจากถังลมก็ได้ว่าลมมันมาถึง6บาร์หรือยังถ้าจะเช็คที่เครื่องนี้มันจะต้องเปิดฝาตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าลมไม่ถึงก็ไม่เป็นไรมันจะมีหน้าจอโชว์อยู่ว่า ลมมาครบไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจออีกทีหนึ่ง โอเค เปิดหน้าจอ พอเช็คลมเช็คไฟเสร็จก็กด on ได้เลย แล้วเดี๋ยวเครื่องก็จะโหลดเข้าหน้าหลัก ก็รอจนมันโหลดเสร็จ ก็จะทำการเปิดเครื่อง ได้แล้วครับ